ครับวันนี้จะนำนะครับรถโปรโมชั่น 2 คันนะครับ มารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับสำหรับสาวก 1.9 นะครับ2คันนี้ 2 แบบ 2 สไตล์นะครับ อุปกรณ์เพิ่มเติมใกล้เคียงกันนะครับคันหนึงเป็นดัดทรายนะครับคันหนึงเป็นชุดโปรงานควั่นนะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูสำหรับเพื่อนๆ 1.9 เนาะเผื่อจะได้ดูเป็นแนวทางหรือรุ่นอื่นนะครับ adapt ใช้ได้นะครับ เริ่มจากคันนี้ครับ 1.9 2020 ครับ คันนี้ชุดโปรโมชั่นนะครับ14900นะครับ14900นะครับ ID สร้างทั้งตัวนะครับ แล้วก็คันนี้มีเพิ่มเติมพัดลมไฟฟ้านะครับ แล้วก็ ถังพักน้ำนะครับ แล้วก็มีท่อแอร์หลบนะครับ สีดำ นะครับแว็กเติมน้ำยาให้เรียบร้อย ประมาณนี้นะครับสำหรับคันนี้เพื่อนๆดูเป็นแนวทางได้นะครับ ชุดโปรนะครับคันนี้แล้วก็อีกหนึ่งคันครับคันนี้เป็น 1.9 นะครับ ตัวปี 19 นะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นชุดอินเตอร์ดัดทรายนะครับคันนี้ นะครับ แล้วก็คันนี้เป็น ID อีกแบบหนึ่งนะครับ เรามีให้เลือกมีให้เล่นนะครับ ประมาณนี้สำหรับเพื่อนๆชอบทรงดัดทรายก็ ลองดูไปเป็นแนวทางครับ แล้วก็ทักทายกันเข้ามานะครับ ว่าอยากได้ประมาณไหนนะครับ แล้วก็คันนี้มีเพิ่มเติมเป็นสายระบายนะครับ HYB นะครับ แล้วก็พัดลมไฟฟ้าด้วยนะครับ แล้วก็พักน้ำลักกี้ เนาะแล้วก็เพิ่มเติมกันอีกก็คือสายแอร์นะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับสาวก 1.9 นะครับ มีให้เลือกมีให้เล่นนะครับ เฟี้ยวๆในราคาที่ไม่แพงนะครับ ต้องบอกว่าไม่แพงเลย ประมาณนี้ก็เฟี้ยวแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นหนึ่งที่ใส่ดีสร้างและสวยมากนะครับสำหรับรุ่นนี้ โอเคนะครับสองแบบสองสไตล์นะครับ เพื่อนๆก็ลองดูเป็นแนวทางนะครับ ว่าชอบประมาณไหนนะ